ถุงยางอนามัยนอกจากจะมีไว้เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้ว เพื่อนๆรู้หรือไม่คะ ว่ายังมีประโยชน์อีกมากมาย ที่หลายคนคงคิดไม่ถึงเชียวละ จะทำอะไรได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าหรืออาชีพอื่นๆ ที่จำเป็นต้องใช้เครื่องคิดเลขอยู่เป็นประจำ เคยไหมคะ เวลาที่ใช้เครื่องคิดเลขไปนานๆ แล้วตัวเลขบนปุ่มจางหายไปจนมองแทบไม่เห็น อาจทำให้การคำนวณตัวเลขผิดพลาดได้นะคะ ลองใช้ถุงยางอนามัยช่วยสิคะ แค่นำถุงยางอนามัยที่ล้างทำความสะอาดแล้ว มาสวมไว้กับเครื่องคิดเลขแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวเลขบนปุ่มจะหายไปแล้วล่ะค่ะ นอกจากจะใช้กับเครื่องคิดเลขแล้ว ยังสามารถนำไปใช้กับพวกรีโมทต่างๆ ที่มีปุ่มตัวเลขได้อีกด้วยนะคะ พอฝนตกทีไรพื้นก็เปียก บางทีก็มีแอ่งน้ำเล็กๆเวลาจะเดินไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวัง กลัวรองเท้าจะเปียก แล้วถ้าไม่อยากให้รองเท้าเปียกล่ะ จะทำยังไงดีนะ Easy Life มีวิธีค่ะ แค่นำถุงยางอนามัยมาสวมกับรองเท้าไว้แบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็หมดห่วง ไม่ต้องกลัวว่ารองเท้าคู่สวยของเราจะเปียกแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ง่ายง่ายค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนมีแผลห้ามโดนน้ำ เพราะกลัวว่าแผลจะอักเสบแล้วแล้วก็ ถุงยางอนามัยช่วยได้นะ ป้องกันแผลไม่ให้โดนน้ำได้อย่างดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ เพียงแค่นำถุงยางอนามัยที่เราเตรียมไว้ แล้วใช้กรรไกรตัดส่วนหัวออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาสวมไว้ตรงที่มีแผล แค่นี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าแผลจะโดนน้ำเวลาที่อาบน้ำหรือเวลาที่ออกนอกบ้านแล้วล่ะค่ะ ถ้าวันไหนฝนตก ร่มก็ไม่มี แถมกลัวโทรศัพท์จะเปียกฝนแล้วแล้วก็ ถุงยางอนามัยช่วยได้นะ เพราะถุงยางอนามัยสามารถกันน้ำให้กับโทรศัพท์ของเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เพียงแค่นำถุงยางอนามัยมาห่อโทรศัพท์มือถือเอาไว้แบบนี้นะคะ เท่านี้เราก็สามารถป้องกันไม่ให้โทรศัพท์เปียกฝน หรือจะเอาไอเดียนี้ไปใช้ตอนเล่นน้ำสงกรานต์ก็ได้นะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆเลยนะคะสำหรับถุงยางอนามัยเนี่ย เรายังสามารถใช้เป็นที่ประคบเย็นได้อีกด้วยนะ เพียงแค่เติมน้ำสามส่วนและแอลกอฮอล์หนึ่งส่วนลงไปในถุงยางอนามัย แล้วมัดปิดปากถุงให้แน่น จากนั้นนำไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ เท่านี้เราก็จะได้ประคบเย็น เอาไว้ประคบเวลาที่เกิดอาการบวมแดงหรือฟกช้ำได้แล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ กับประโยชน์ของถุงยางอนามัย เพื่อนๆลองนำไอเดียเหล่านี้ไปใช้กันดูนะคะ ร่วมแชร์ประสบการณ์ Easy Life ชีวิตง่ายๆของคุณได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช easylife เพราะชีวิตไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ